สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูปุณอีกแล้วนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ วันนี้ครูปุณมีกิจกรรมศิลปะสนุกสนุกด้วยมาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เด็กๆคอยติดตามนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้ากิจกรรมค่ะครูปุณมีเพลงมาฝากนะคะ เดี๋ยวตั้งใจฟังเพลงครูปุณแล้วเรามาร่วมสนทนาเกี่ยวกับเพลง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังเพลงเลยค่ะไตลงธงไทยปิวสวัยสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทยไตลงธงไทยปิวสวัยสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทย เด็กๆคะเพลงของครูปุณได้จบลงไปแล้วค่ะ เด็กๆคะเห็นไหมคะครูปุณถืออะไรเอ่ย อะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ นี่คือธงชาติไทยของเรา สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ถ้าเด็กๆอยากได้ธงชาติ ไปประดับไว้ที่บ้าน เดี๋ยววันนี้ครูปุณจะพาเด็กๆ มาประดิษฐ์ธงชาติกันค่ะ เดี๋ยวครูปุณจะให้เด็กๆระบายสีตามแบบตัวอย่างนี้เลยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ เด็กๆคะนี่คืออุปกรณ์ของครูปุณค่ะ ที่เราจะประดิษฐ์ธงชาติกันในวันนี้นะคะ เรามาดูเลยค่ะ อันแรกเลยสีเทียนนะคะ เด็กๆครูปุณใส่กล่องไว้จะได้หยิบจับได้สะดวกนะคะ แต่เราจะใช้แค่2สีนะคะเด็กๆก็คือสีแดงกับสีน้ำเงิน ส่วนสีขาวกระดาษที่เรานำมาใช้เป็นสีขาวอยู่แล้วเราไม่ต้องใช้นะคะ อันดับต่อไปก็เป็นกระดาษ A4 เราจะใช้2แผ่นนะคะเด็กๆ แล้วก็สกอตเทปค่ะ นี่อุปกรณ์เรามีแค่นี้เอง เรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ เราใช้กระดาษ A4 1แผ่นแล้วมาพับครึ่งนะคะ ให้เท่าๆกันเลย เสร็จแล้วตัดออกเราใช้แค่ส่วนเดียวอย่างนี้นะคะ แบบนี้เลย ช่วงตัดกรรไกรรบกวนผู้ปกครองช่วยดูแลเด็กด้วยนะคะ แล้วก็แบ่งแถบสี ให้ได้เท่าๆกันเหมือน ธงชาติไทยของเราเลยนะคะ ก็จะมีสีแดง สีขาว สีน้ำเงินจะกว้างหน่อยนึง แล้วก็จะเป็นสีขาวแล้วก็สีแดง ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนที่ครูปุณทำไว้อะค่ะ แล้วเด็กๆก็ลงมือระบายสีได้เลย เหมือนครูปุณเลยนะคะ ครูปุณก็จะใช้ สีแดงก่อน แถบที่หนึ่งจะเป็นสีแดง เราเริ่มระบายเลยนะคะ เด็กๆ ใช้มือกดจับสีให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็เริ่มระบายสีแดงไปเรื่อยๆ เด็กๆกดสีแรงๆนะคะ เด็กๆนะ ระบายไปเรื่อยๆ กดแรงๆเลย จะได้ชัดเจน ขยับมือไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะ รู้ไหมคะว่าการระบายสีของเราอ่ะ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยนะคะ กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆนั่นเองในขณะที่เราจับสี แล้วก็เป็นการฝึกความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาด้วยค่ะ เนี่ยเห็นไหมระหว่างที่ครูปุณระบายครูปุณก็จะดูว่ามือขยับไปเรื่อยๆ ตาครูปุณก็จะมองตาม เด็กๆลองดูนะคะ ลองทำดูว่าจะสวยเหมือนของครูปุณของครูปุณเริ่มสวยแล้วนะคะ เด็กๆ กดแรงๆ ตรงไหนที่เป็นสีขาวเด็กๆก็พยายามขยับมือไปเรื่อยๆ แต่ที่สำคัญเราต้องจับสีให้ถูกต้องนะคะ นะเริ่มจะเป็นสีธงชาติของเราแล้วนะ ต่อไปแถบอันนี้แถบนี้เป็นสีแดง พอแถบที่สอง จะเป็นสีขาว เด็กๆคะเราไม่ต้องระบายนะคะ เพราะว่ากระดาษ A4 ที่เรานำมาประดิษฐ์ธงชาติเป็นสีขาวอยู่แล้ว คราวนี้ช่องนี้ครูปุณก็จะระบายสีน้ำเงินค่ะ เพราะว่าสีแดงของครูปุณเต็มแล้วนะคะเดี๋ยวปุณก็จะใช้สีน้ำเงินระบายต่อค่ะเด็กๆ เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆจับสีให้ถูกต้อง ใช้อีกมือข้างหนึ่งกด แล้วก็ขยับมือไปเรื่อยๆค่ะ ที่สำคัญ เราจะต้องมองนะคะเด็กๆเป็นการฝึกสมาธิของเด็กๆด้วย เอาให้สวยงามเลย แถบนี้เป็นสีน้ำเงิน เพราะว่าเราได้สีแดงแล้วนะคะ สวยไหมคะเด็กๆ ของคุณเริ่มสวยแล้วนะ ขยับไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆนะ เพื่อเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของเราค่ะ เด็กๆคะ ดูสิสีน้ำเงินของครูปุณใกล้จะเสร็จแล้วละค่ะ โอ้โห ของครูปุณเริ่มสวยแล้วนะคะ เริ่มสวยแล้วนะ เริ่มสวยแล้ว พอสีน้ำเงินของครูปุณเสร็จแล้ว แถบที่สี่ก็จะเป็นสีขาวก็เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ ตรงนี้เราไม่ต้องระบายนะคะ เพราะว่ากระดาษที่เรานำมาประดิษฐ์ธงชาติเป็นสีขาวอยู่แล้ว ครูปุณจะมาต่อแถบที่5ค่ะ เราก็จะเปลี่ยนสีนะคะเด็กๆ เป็นสีแดงเหมือนเดิมค่ะ แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ พอเราระบายสีครบทั้ง3สีด้านนี้แล้ว เด็กๆอย่าลืม เราทำทั้งสองด้านเลยค่ะ เราจะทำสองด้านเลยเหมือนกัน ระบายสีเหมือนกัน อย่าลืมนะคะ เราจะทำสองด้านเพื่อที่จะเวลาเราเสร็จแล้ว เวลาเราจับ ธงชาติ เราจะได้รู้ว่า มีเหมือนกันทั้งสองด้านเลยค่ะ เด็กๆคะ ของครูปูนใกล้จะเสร็จแล้วนะคะธงชาติของครูปูน มี3สี มี5แถบนะคะเด็กๆมีสีแดง สีขาว สีน้ำเงิน แล้วครูปูนก็ระบายครบทั้งสองด้านแล้วค่ะเด็กๆคะ เห็นไหมคะ นี่ สองด้านเลย เท่ากันด้วย สวยด้วยเห็นไหมคะ นี่เด็กๆคะของครูปูนติดสกอตเทปเรียบร้อยแล้ว นี่มั่นคงแข็งแรง ปลอดภัยแถมประหยัดด้วยนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะนำไปติดกับธงชาติค่ะเด็กๆธงชาติที่เราระบายเสร็จแล้วนะคะ นี่ง่ายๆเลยนะคะเด็กๆนี่วางเลย แล้วก็ ม้วนเข้าหากันง่ายๆค่ะเด็กๆนี่ แล้วเราก็จะนำสกอตเทปติดค่ะเด็กๆค่ะเราจะนำสกอตเทปมาติดอีกรอบนะคะ ดูนะคะเด็กๆนี่เราก็ติดแบบนี้นะคะ นี่ยึดติดไว้ สกอตเทปติดไว้เหมือนกัน นี่เพื่อความแน่นหนา แข็งแรงติดอีกรอบนึงนะคะเด็กๆโอเค เด็กๆคะ นี่ไงธงชาติไทยของครูปูนเสร็จแล้วค่ะ นี่ มี3สี สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน แต่ว่ามี5แถบนะคะเด็กๆนี่ สีแดงแถบที่1แถบที่2สีขาว แถบที่3สีน้ำเงิน แถบที่4สีขาว แล้วก็แถบที่5สีแดง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เสาธงนั่นเอง เห็นไหมคะเด็กๆ เห็นไหมคะ สวยหรือยัง เด็กๆคะ วันนี้ครูปูนได้ประดิษฐ์ธงชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ นี่ไงของครูปูนสวยงามไหมคะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการทบทวน เรามารู้ความหมายอีกรอบนึงนะคะ นี่สีแดง หมายถึงชาตินั่นเอง ต่อไป สีขาวก็คือศาสนานะคะ ส่วนสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆ ซึ่งธงชาติไทยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เด็กๆจะเห็นธงชาติตามสถานที่ราชการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่
ที่โรงเรียน
แล้วก็ตามสถานีตำรวจค่ะ เด็กๆคะที่สำคัญไปกว่านั้น ถ้าเด็กๆได้ยินเสียงเพลงชาติไทยเมื่อไหร่ อย่าลืมยืนตรงเคารพธงชาตินะคะเด็กๆ เด็กๆคะก่อนจากกันในวันนี้นะคะครูปุณขอฝากการบ้านเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆประดิษฐ์ธงชาติไทย อย่างที่ครูปุณทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูในวันนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะรบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปแล้วก็ส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาของครูปุณหมดแล้วนะคะ เราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ